ทุกคนเราจะแข่งกินของเปรี้ยวกับเด็กอนุบาล กินของเปรี้ยวห้ามทำหน้าเปรี้ยว ทุกคนพร้อมไหม
พร้อมครับ
ใครทำหน้าเปรี้ยว เดี๋ยวโดนวิดพื้นคนละสองที โอเคไหม
โอเค ยังไม่ปืนอ่ะ
โอเค เพลงยืนขึ้น อ่า
อ้าว ยืดได้
เดี๋ยวแหละ พี่ทามพี่ทามอยู่ข้างล่างเออ
โอ้ ย คือแม่ง
พร้อมไหม
พร้อมแล้วค่ะ
อ้าวหงเข้ามา เดี๋ยวให้กล้องจับตายทุกคนตัดสินนะ ดูว่าใครทำหน้าเปรี้ยวบ้าง
ไปเลย
หนึ่งสองสามเริ่ม อืม
มันกินแล้วมองไม่เห็นแล้ว
แล้ว
กูที่ไม่ไม่ซื้อเลย กูดิ้น
เปรี้ยวมาก
รู้ยังมองไม่เห็นเลยไอ้เปรี้ยวละ
อ่า
ใช่ปะ
อืมพี่ทามพี่ทาม
โดนละ
พี่ทามก็ทำหน้าเปรี้ยว
ไม่ไหว ไม่ไหว
ไม่ไหว